อ่ะโอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับอยู่ช่อง Sim Story นะครับผม วันนี้เราก็อยู่เกม carx Drift นะครับ ใน อี พี ที่ที่อะไรวะ ที่ห้านะครับ วันนี้ครับผมได้ซื้อรถนะครับ คันนี้นะครับผมก็คือ Godzilla อาร์ สาม นะครับ ซึ่งมันคือเจ้าตัว Skyline r สามสิบสาม นะครับ ดูท้าย อาร์ สามสิบสาม นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวเนี้ย ผมเพิ่งซื้อมาหมาดๆไปลอง drift กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูเลยนะครับ ว่ามันจะ drift ได้ไหม อันนี้เป็นสต็อกนะฮะ โอเคนะฮะ นี่คือภายในนะฮะ บอกคำเดียวฮะ drift ไม่ไปนะครับผม เนื่องจากนะครับ เจ้าตัว อาร์ สามสิบสาม นะครับ ไปขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ drift ทีนี่ไปทั้งลำเลยนะฮะ มันเหมาะสำหรับการเข้าโค้งหรือการแข่งทำแอทแทกมากกว่านะ นะครับผม นี่ การ drift มาใช้เบรกมือช่วยยังไม่ไม่ค่อยจะไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะครับ เราไปแต่งรถเจ้าตัว อาร์ สามสิบสาม คันนี้เลยนะครับ หรือ Godzilla นะครับผม โอเคนะครับ เรามาที่การลาดมอดนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับ อ่า ในเกมนะ ผมย้ำในเกมนะครับ top speed อยู่ที่ standard ที่ สองร้อยสิบสี่ นะครับ power อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ส่วน torque เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนแบบ four wheel drive นะครับผม โอเคนะครับ เครื่องเทอร์โบนะครับ เราไม่เล่นนะครับ เรามาเล่นเครื่อง drift นะครับ เราจะ drift โอเค เราใส่ไป สี่หมื่น โอเค ใส่ไปนะครับ ก็ความเร็วจะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ตัวนะครับ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร โอเคนะครับ เรามา อ่า อุ้ย กดผิด มาที่ body kit นะฮะ body body แต่ง อุ้ย body แสนหนึ่ง สุดยอดนะครับผม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไปที่อย่างแรกครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า อันที่หนึ่งครับ ก็คือเจาะช่องนี้นะครับ อันที่สองนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ อันที่สามเป็นสกอตเทปนะครับ อันที่สี่คือการถอด ถอดปุ๊บ เห็นล้อเลยนะฮะ อันที่ห้านะครับ โดยส่วนตัวผมชอบชอบอันนี้มากกว่านะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเป็น front bumper นะครับ หรือกันชนหน้านะครับ ไปดูอันที่หนึ่งกันเลยนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ออกแนว street street หน่อยนะครับ อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่นะครับผม เริ่มเปื่อยแล้ว อันที่ห้าเริ่มเปื่อยเหมือนกันนะครับ อันที่หกนะ อันนี้เปื่อยเลย อันที่เจ็ดนะครับผม อ่า เราจะแต่งแนวไหนดี อันไหนดีครับเพื่อนๆ อันนี้ไหม อันนี้ดีกว่า ดูแนวสปอร์ตกว่านะครับ ต่อมาฝากระโปรงนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ นี่มีเจาะรูเต็มเลยนะครับ อันที่สอง อันที่สามเปิดเครื่องนะครับ เห็นเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก ยี่สิบหก หรือเปล่านะครับผม อ่า นะครับ อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก สำหรับผมเปลือยเครื่องเลยนะฮะ โชว์เครื่องนะครับผม กระจกข้างนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่สี่คือไม่มีกระจก จริงๆชอบอันนี้แต่เป็นสีขาวอ่ะ อันนี้ดีกว่านะครับ หรืออันนี้ดี อันนี้ดีกว่าเนาะ ต่อมา roll cage roll bar อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง หนึ่ง สอง เต็มลำเลยแล้วกันนะฮะ ต่อมา skirt อันที่หนึ่งครับ skirt อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่สี่นะเฮ้ย เดี๋ยวนะ เราต้องให้สอดคล้องกับกันชนหน้าเนาะ เอาอันนี้ละกันนะครับผม ต่อมาฝากระโปรงหลัง อันที่หนึ่งครับ อันที่สอง หนึ่ง สอง อ๋อ อันที่สองนะครับ จะเจาะรูนะครับ เห็นปะนะนะ มันดูแปลกๆ อันที่หนึ่งดีกว่า ต่อมาท้าย กันชนท้าย rear bumper นะครับ กันชนท้ายนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง โอ้ เปื่อยเลย ไม่สวย สาม สี่ ห้า อันไหนดี สอง หนึ่ง อันนี้มันจะดูไม่ตัดกับสเกิร์ตนะครับ เอาเป็นอันที่หนึ่งละกัน ต่อมาสปอยเลอร์นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ถอดออกไป อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า ว้าว สไตล์ Rocket Bunny เลยป่ะเนี่ย นะครับผม อันที่หก ตุดเป็ดฮะ อันที่เจ็ดนะครับ ผมใส่อันนี้ละกันนะครับ ดูใหญ่โตดิ นะครับ ช่วยกดหลังกดหลังนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือไฟท้าย อันที่สอง ฮะ หนึ่ง สอง ถอดออก ใส่ไว้นั่นแหละดีแล้ว ต่อมา exhaust นะครับ ท่อ อันที่หนึ่งนะครับ อุ้ย ท่อหักลงนะครับผม อันที่สอง อันที่สาม เดี๋ยวนะ มันมองไม่เห็น กลับไปท่อใหม่นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งเป็นท่อหัก อันที่สอง อันที่สาม อันนี้ปลายไทเทนนะครับ อันที่สี่ อันนี้จะใหญ่ๆเนี่ยครับ อันนี้อันที่ห้า อันนี้อันที่หก ผมชอบท่อนี้มากกว่านะครับ โอเค ต่อไปเบาะนะครับ เบาะนะครับ ใส่เป็นอันไหนดีนะครับ คล้ายๆเบาะเดิมนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ จะสูงๆหน่อยนะ ก็ใส่เหมือนกันเลยละกัน อ่า โอเค เป็นเบาะคู่ ต่อมานะครับ เห็นไหมพวงมาลัยเราจะมองไม่เห็นนะครับ จะอยู่ด้านขวา อันนี้พวงมาลัย เอาอันนี้ละกันนะครับผม ต่อมาเบรกมือ อันนี้หนึ่งครับ อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก อันนี้ละกันนะครับ ต่อมาด้ามเกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นำเกียร์เตี้ยๆหน่อยนะกันนะครับผม โอเค ต่อมามาดูที่ล้อนะครับ เราใส่ล้อแบบไหนดี ไปดูที่ Zero Diff ละกันนะครับ หรือ Special Edition นั่นคือล้ออะไรเนี่ย โอ้แม่เจ้า <laughs> อันดูหลอนไม่เอา เอา D Spec ละกัน เรามาดู D Spec นะครับ D Spec อืม ใส่ล้อแบบไหนดิฟดีวะ อืม แบบนี้ไหม ก็ดูตลกไปนะครับ อืม Zero Diff ล่ะ มีล้ออะไรบ้าง ไม่มีนะฮะ Special Edition น่าจะเป็น D Spec นี่แหละ ที่แบบดูแบบโอเคสุดนะครับผม เราไปดูกัน อันนี้เหรอ อันนี้ อืม เดี๋ยวนะครับ ใส่ล้อไหนดี อืม อันนี้ล่ะ มันดูแปลกๆ อันนี้ก็ดูแปลกๆสำหรับผมนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ อันไหนดี เอาเป็นอันนี้ละกันนะครับ เหมือนล้อเดิมของมันนะ โอเคนะครับ เรามาเลือกขนาดล้อหลัง ล้อหน้า เอาเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ล้อหลังได้ใหญ่กว่าเบอร์หนึ่ง เอาเป็น สิบแปด ประมาณนี้ละกัน โอเคนะครับ ตังค์เราเหลือ สองหมื่นสามพัน นะครับ เรามาทำสีกันนะครับ Skyline r สามสิบสาม นะครับ ขึ้นชื่อว่า Skyline ขอบฟ้านะครับ เราต้องทำเป็นสีน้ำเงินนะฮะ เรามาดูกัน น้ำเงิน เมคาลิกนะครับ อันนี้สีด้าน สีโครมนะครับ อันนี้สีแบบเหลือบนะครับ เอาเป็นสีโคลสละกันนะ โอเค ประมาณนี้ละกัน ต่อมาสีล้อนะครับ สีล้อขอบล้อด้านใน อืม น้ำเงินตัดกับอะไรล่ะครับ <laughs> ประเด็นครับ น้ำเงิน ขอบล้อด้านในครับ มีไหม มีไหม มองไม่เห็นเลย โอ้ แทบไม่เห็นเลยอะ แทบไม่เห็นเลยอะ ไม่แต่งละกัน เปลืองนะครับ เรามาดูที่สีก้านครับ เป็นสีอะไรดี ก้านนะครับ เอาเป็นสีไอ้นี่ไหม สีอะไร เขาเรียกว่าน้ำตาลไหมนะครับ น้ำตาลไหม ดูยังไงน้ำตาลไหม มันดูแต่งไงมันน้ำตาลไหมล่ะ ประมาณนี้หรือเปล่า อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ตกลงนะครับผม สีกระจกไม่แต่งละกัน โอเค เดี๋ยวลองไปลองเทสกันเลยนะครับว่าเราแต่งเจ้าตัว r สามสิบสาม มาเนี่ย เวลาแต่งเสร็จแล้วมันจะดิฟยังไงบ้างนะครับ โอ้ ลืมลืมนะครับ ลืมแต่งค่า ค่าสปริงนะครับ เราจะโหลดเตี้ยมันให้ล้อมันแบะๆหน่อยนะครับ โดยนะครับ โหลดสุดเลยไหม ยกขึ้นหน่อยดีกว่า สี่ เซนนะฮะ หลังผมเอาสัก หก เซนประมาณนี้ละกัน ก็เพื่อนๆคนไหนเล่นแล้วมีค่าโหลดเท่าไหร่บ้างผมก็ปรับไม่ค่อยเป็นนะครับ สามารถแนะนำผมได้นะ โอเคนะครับ นะครับ เสียงเสียงดูดุดันขึ้นนะ แต่ไอ้สปอยเลอร์ท้ายมันบังนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย มัน drift ได้นะเนี่ย มีใครข้อความมา เฮ้ย drift drift ได้ได้ดีเหมือนกันนะครับคันนี้ แต่ต้องแต่งนะ ตอนแรก drift แทบไม่ได้เลยนะ แล้วเสียงเทอร์โบดังตลอดเลยนะครับ ตัดฟิ้วตัดฟิ้วเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่า เออเออชนชนชน ภายในครับ โอ้โห เบรกมือเบรกมือ แต่ผมว่ามันมันมัน drift ง่ายกว่าพวกอ่าที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะ เพราะว่าอันนี้มันขับสี่ล้อมันยังมีล้อหน้าช่วยในการควบคุมบ้างนะครับ เกี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เรามาดูที่เครื่องยนต์ดีกว่า โอ้เสียงเทอร์โบตัดเลยมาก เฮ้ย คว่ำ อ่าอ่ากลับมาแล้ว โอเค เสียงเทอร์โบสุดยอดมากเลยฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัดไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ในคลิปหน้านะผมจะเอารถอะไรมาแต่งครับเพื่อนอย่าลืมติดตามผมนะครับ ว่าจะเอารถอะไรมาแต่งกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับผม